สวัสดีครับคุณผู้ชม สวัสดี
สวัสดีครับ วันนี้มากินสเต็กครับ
ถูกต้องครับ
มาเป็นสเต็กจานใหญ่ครับ
คือเป็นเขาเรียกว่าสเต็กปราบเซียน
สเต็กปราบเซียนสเต็กจานใหญ่ครับ
บอกงี้
อยู่ร้านอยู่ลาดพร้าวร้อยหนึ่ง
ครับ
เข้ามาประมาณสองกิโล
อันนี้คือเป็นที่จอดรถ
เป็นที่จอดรถ
ครับ
วันนี้เราจะไปกินสเต็กไปที่ร้านเลยไปที่ร้านเลยครับ
ไปเลย ไปเลย มันพูดโลกมากเลยนี่
ไปที่ร้านเลยครับ
ลอกแรกไปไหนวะเนี่ย ไป
Just last week you called me. The way you're talking is driving me insane. Hello. Just last week you called me. The way you're talking is driving me insane. Hello. Hello. Even if we're hanging by a thread, by a thread.
ตอนนี้ก็ถึงร้านเรียบร้อยแล้ว
เรามาถึงแล้วร้านชื่ออะไรนะ
ครับ ร้านชื่อว่า Urban Street
คือวันนี้เราจะมากินไอ้นี่สเต็ก
ใช่ครับ
หลักๆแต่ว่าพอมาถึงร้านอ่ะอุ้ย
พูดตรงๆเลยนะ
น่ากินมากเลยอ่ะเอออยากกินกุ้งแม่น้ำมากเลยอ่ะ
อยากกินกุ้งแม่น้ำมาก ก็คือเขามีอ่าซีฟู้ดเขามีสเต็กเขามีอาหารทั่วไปเขามีพาสต้าเขามีสลัด
เออ ใช่ใช่ คือเนี่ยจากจากที่ผมมองเนี่ยมันอยู่ตรงที่ลาดพร้าวซอยสามสิบเจ็ดตรงข้าม
อ่าใช่ถูกต้อง
เนาะอืมหัวไม่เป็นไรไม่เป็นไรคุณคิดเมนูไว้ยัง
We kept letting it go for too long, it was time to react. You can run, you can hide, but the music will stop, it's a fact. You want something else, I agree, well that's where you belong. No point bending backwards for me, I'm just shifting along. There's no use holding on. If you love it, you set it free. Just let
อย่าเข้ามานะ
อืม
อย่าเข้ามา
ไม่ได้กลัวโจร
อ่ะ
เหม็นปากเหม็นปาก
ขอให้เจ้าภาพจงเจริ
เดี๋ยวเลย
ญคิดเงินให้ได้เงินอะแล้วก็คิดทองให้ได้ทองขอให้เจ้าภาพจงเจริญ
อ้าว
รายการเพลงเหรอ
อ๋อไม่ต้องร้องเหรอ
ไอ้เหี้ยรายการเพลงเหรอเติมโซดาให้ผมหน่อยดิอาม
ครับพี่
ไอ้เหี้ยสเต็กปราบเซียนเฮ้ย
อร่อย ปากผมไม่ได้หรอกบอกแค่นี้แหละ
กู กูว่ามันน่าอร่อยมากกว่าน่าเลี่ยนเนอะ
น่ากินมากทุกอย่างผมบอกเลย
ใช่หกร้อยก่อนเราชิมประกอบไปด้วยอะไรบอกก่อนคือไอ้นี่ที่เรากินอยู่
Onion ring
onion ring onion onion ring
onion ring onion ที่แปลว่าหัวหัวหอมอะ
อ๋ออ๋อรู้แล้ว
แล้วก็มาทำเป็นกลมๆ มีเฟรนช์ฟรายอะ
แล้วเนาะ
ทำเป็นลูกเต๋า อย่างว่า fish and chips เฟรนช์ฟราย
โอ้แป๊บนึงนะ
สลัด
แป๊บนึงนะกูกินได้มันนอกมากไอ้นี่ใช่ไหมน้ำจิ้มซีฟู้ด
มีสลัด มีแฮมเบอร์เกอร์ แล้วก็มีนี่ อันนี้เป็นสเต็กเนื้อ
อันนี้เต็กเนื้อเดี๋ยวผมจัดการเอง
ขนมปังกระเทียม
ครับ
อันนี้ก็เป็นไส้กรอก
ไส้กรอก
อันนี้เป็นเอ่อซี่โครงเป็นเขาเรียกอันนี้เป็นไก่ เป็นอันนี้เป็นซี่โครง
เอาอย่างนี้ที่โครงจริงเลย
ประมาณนี้
เออเราเห็นเมนูแล้วก็เหมือนแบบว่าอยากเพิ่ม
ครับ
แอดเข้าไปหน่อยก็คือนี่
at hotmail dot com
แหมไม่ธรรมดาทุกคนแล้วก็
มีหอยเชลล์
แปลกเนอะไม่แพง
ครับ ถูกดิ
กำลังดีอ่ะร้อยกว่าบาทอ่ะ
ร้อยเท่าไหร่เอง เออตกใจเหมือนกันปล่อยว่าเผือก
ก่อนกินคุณ
ครับ
ผมสั่งเกวี่แต่ไม่ใช่เมนูของโซดา
ใช่ครับ
ทีเนี้ยผมจะ add ไอ้นี่เข้าไป
mix
โซดา Rock Mountain mix
mix รวมกันไปเออ
เพราะว่าเขาบอกว่าผสมกับอะไรก็อร่อยแก้วไหนก็เข้ากัน
ครับผม
นี่ครับผม
เทโคตรลำบากยากเย็นมาก พ่อ
แน่
มันซ่ามากเลยคุณเอ้ย
ดูครับอย่างซ่าอย่างซ่า เฟิร์ฟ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 
อร่อยว่ะ
เฮ้ย
ครับผมพี่
อาม พอใส่โซดาแล้วอร่อยมากเลยว่ะ
เพราะว่ามันกินผสมกับอะไรก็
ผสมกับอะไรก็อร่อย
แก้วไหนก็
เข้ากันครับผมขอเทอีกนิดนึง
สุดยอด
จำ เฮ้ย
โอ้
เฮ้ยอามอร่อยมากเลยอันเนี้ย
แค่นี้ผมก็พอแล้วอะแต่ความซ่ามันหมดว่ะทำไงดีวะ
เอ้าคุณก็เติมดิผสมกับอะไรก็อร่อยแก้วไหนก็เข้ากัน
ให้ได้ตังค์ปะเนี่ย
ไอ้นะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ผมชอบกิน
ได้ตังค์ชัวร์นะ อ่ะคุณเริ่มจากเนื้อก่อนเลยว่าผมไม่ทานเนื้อ
ดูการจับดูการจับด้วยดูการจับด้วย
ผมวางได้ไหมอันนี้ผมไม่ได้สะดวกมือ
ได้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 
อันนี้ เป็นเนื้อเขาก็เป็นน่าจะเป็นสันนอกสันในอะไรเขาแหละนะ เนื้อเขาเป็นไง
ทำไมเนื้อนุ่มจังของปอดร้อยป่ะ
ไม่ใช่ดีไหม
ดี
เมาไหมเท่าที่คุณดูดวันนั้นไหม
หอม นี่ขนาดยังไม่ยำนะ
ไม่ไม่ยังไงกินกับยำกินคู่กับยำต่อไปผมลองอันนี้นะพวกเนี่ยน่าจะเป็นหมูสตีโบนอะไรเนี่ยหมูพี่แก๊ปเนี่ยเนี่ย
เออกินคู่กับยำ หมูอะไรอ่ะ
ทีโบนฮิกฮิกฮิก
หอมกินเหลือเกิ
เหลือเกิ
น
นจะสูดเข้าไป
จะสูบ หอมถึงหัวใจ
เพิ่มใจ
เอาไว้ให้นะครับ
เฮ้ยแบบนี้ดีมาก
ดีป่ะ
ดีดีมาก
เติมหน่อยโอ้เติมแบบโอ้โหเติมกูเขินเลยอ่ะ คุณมาใกล้ๆเลยอันนี้
เฮ้ยอันนี้อร่อยมาก
อันนี้โหดจริงโหดมากโหดมากดูดิโหยังฉ่ำอ่ะ
ฉ่ำวาวมะพร้าวแก้ว
โอ้ยฉ่ำ กินแบบไม่จิ้มเลยนะ
เป็นไง
โอ้ยโคตรดีเลยว่ะอามแล้วกินคู่กับสลัดก็นะครับผมชอบกินสลัดด้วยเวลากินสเต็ก
ไก่เลยหมู นั่นนะอันนี้เป็นหมูเหมือนเดิมเลยมั้ง
แล้วไก่ ยังไม่ใช่ได้แต่เวลากินสเต็กผมไม่ค่อยชอบกินไก่ไง
ลองไส้กรอกหน่อย
ที่ดูสั่งเยอะขนาดนี้รถรถโรงพยาบาลวิ่งรอเลยอ่ะ <laughs> โอ้ยอร่อยว่ะเฮ้ยผมชอบไอ้นี่สุดเลยอ่ะตอนแรกกินเนื้อว่าอร่อยนะเจอไอ้นี่แบบตายตายไปเลยอ่ะ
เป็นไงคุณนี้ จริงๆถ้าเป็นทีโบนหรือว่า
นี่ฮะ
pork chop อะไรเงี้ยมันเป็นส่วนที่อร่อยที่สุดของหมูอยู่แล้วอ่ะ
นี่เดี๋ยวผมจิ้มกับไอ้นี่เลยกินสุขภาพหน่อยคุณเหมือนสไตล์เกาหลีอะมีผักมีอะไรอย่างเงี้ยคำเดียว
ว่าแล้วชอบกินอาหารเกาหลีชอบกินกิมจิ
อืมใช่
จริงๆซี่โครงเนี่ยไม่ต้องใช้มือแล้วก็ลูดเลย แบบเนี้ยคุณลูดเลยดีกว่าใช้มือแล้วลูดเลย อ๋อไม่เป็นไรชิ้นนี้มันผ่ามาแล้วว่ะ โชว์ความบ้านๆของเราอะเรามันเด็กบ้านบ้านเราเด็กเลี้ยง
เราเด็กเลี้ยงงัว
ขอกล้องอะขอกล้อง
ช่วงตัวคงไม่สนใจ
เดี๋ยวกล้องหน่อยกล้องหน่อย กล้องหน่อยขอกล้อง
ฮะ
ขอกล้องหน่อย
ไม่กล้าไล่ แต่ถูกใจมันเด็กขาดใจในด้านคนนึง
ตีสี่แล้วตีสี่แล้ว
หนังจีนอะไรอ่ะซอสอร่อยมากเลย
อ๋อ นี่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  คุณแล้วเวลาเขากินซี่โครงอะก็ต้องอย่างนี้เลย อือหือ
เออนั่นแหละ
ให้ผมกินปลา ปลาครับ fish and chips ปลาปลาดอลลี่นะฮะปลาสวายนั่นเอง
ทำไมปลาสวายมันชื่อว่าดอลลี่อ่ะ
ปลาสวายชื่อจริงภาษาไทยชื่อ
สวาย
ชื่อเล่นภาษาอังกฤษ
ดอลลี่
ถูกต้อง
อ๋ออย่างนี้เอง
อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
ว่าหลายคนไม่รู้นะ
อืม
ว่าปลาดอลลี่คือปลาสวาย มึงรู้ไหม
ดูดู
กูไม่รู้อันเนี้ย
อืม
อันนี้ที่เด็ดอยู่ที่ซอสเขาเลยนะ
ใช่ครับ
ซอสราดตรงเนี้ยนี่ใครสายกระดูกอ่อนนี่ตายเลยเนี่ย อย่าลืมเหลืออีกอย่างหนึ่งที่เรายังไม่ได้กินนะ
โอ้โห และตัวนี้ตัวอิ่มเลยบอกให้แฮมเบอร์เกอร์
ครับ นี่ครับข้างนี้เป็นอย่างงี้ ปึ๊บแล้วก็อีกข้างนึงเป็นชีสอย่างงี้
นี
นี่่
ชีสตังเมโป้งรวย กัดไปเลย เป็นไง กัดดีเหรออ่ะ อืม เพื่อดี
บอกเลยว่าอร่อยมากมายไก่กองคุณ
ผมหิวซีฟู้ดแล้ว
เอากุ้งไหม
กุ้ง
คนละตัวมา
แซะแซะเนื้อออกมาเนี่ย กุ้งแม่น้ำผ่ากลางนะฮะก็ออกมานี่ก็แบบโอ้โหน่ากินมากครับคุณโอ้โหผมดึงให้ดูนี่กุ้งแล้วก็นี่จิ้มจิ้มซีฟู้ด นี่ดู
ของผมของผมแกะมาเป็นอย่างนี้เลย
นี่คุณพาผมมาแบบว่าสุดยอดมากเลยนะร้านนี้บอกนี้นะนี่นะถ้ามีเนี่ยมีข้าวสวยนะคลุกข้าวนะ สุดยอดละ
อย่างนี้ได้ไหมขออนุญาตนะ
เอาเลยเอาเลย หืมชอบซดน้ำเหรอปกติ
โคตรอร่อยอ่ะโอ้ยโอ้เอ้าเขาแกะมาแล้วด้วยนี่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 
แกะมาแล้ว ขอกินกุ้งก่อนอร่อยอ่ะ
แล้วตักขึ้นมาครับผม
ยังไงยังไง
ปึ๊บใช้ช้อนนะผมแนะนำใช้ช้อนปึ๊บแล้วตักเนยข้างล่างขึ้นมาอย่างนี้
ครับ ยังไง เฮ้ยอืม
แล้วช้าๆตามผมมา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 
เมื่อกี้เรารอนะกระโดดฮุบเลยนะ เงาคุณเอฟเปิดปะ
อืม
อ่าผมลองลองทำแบบคุณนี้หน่อยแล้วก็ตักน้ำจิ้มซีฟู้ดขึ้นมา
ครับผม
ราด
แล้วก็ขูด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 
ขูดขูดขูดเนย
เออขูดขูดเนยขึ้นมา
อ่าแล้วก็
โอ้โหหวานเจี๊ยบ
งามลมเป็นเพอร์ซิอุสอ่ะ
กุ้งหอยปูปลา
โอ้อ่าเราก็ยังไปได้
อะไรนะชื่อร้านอะไรนะ
Urban Street
อัลเบิร์น
Urban
อัลเบิร์นสปีดผมจะบอกว่าตอนนี้พี่อ้นหิวแล้วคุณเดี๋ยวเรามาให้พี่อ้นกินหน่อยเพราะว่าเขาถ่ายหิวแล้วไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ครับ ครับโอเคโอเคโอเค
เราต้องถ่ายเขากินบ้าง
ครับครับ
ไปครับผมคุณผู้ชมกับสเต็กปราบเซียนของเรา
ครับ
สเต็กปราบเซียน วันนี้สายันสายันบอกเลยว่า
เอ้ยโอ้โหเสียงแหบมาเลย
วันนี้นะครับ
ครับโอ้เป็นใครวะเนี่ยปวดหัวไปหมดแล้ว
บอกเลยว่า โอ้โหพี่เป้า
เฮ้ย
บอกเลยว่า
ยิ่งยองยิ่งยอง
อะครับผม
อ๋อยิ่งยองไงนี่ไงยิ่งยองไงจิ้มตา
วันนี้
ครับ
ร้านอะไรนะ
Urban Street Urban Street นะฮะก็เป็นร้านสเต็กปราบเซียนพี่เป้าให้แจ๊บร้านนี้สักนิดหนึ่ง
สำหรับพี่เป้าบอกเลยว่าร้านติดถนน
ครับ feel ดีมีซีฟู้ด
ในเมืองขนาดนี้มีซีฟู้ดอร่อย
ครับ อร่อย
อาหารราคาไม่แพง
ไม่แพง
อร่อยด้วย
อร่อย
พี่เป้าให้ไปเลยครับผม
กี่แจ๊บครับ ผม
สับจับครึ่งกันนะเว้ยอาม
ขอเข้ามาพี่เป้าด้วยนะครับ
สับจับครึ่งกันนะ
อร่อยนะ
พี่เป้าบอกเลยว่าให้สี่ได้เลยนะ ได้ไหมเพราะว่า
ได้
ซีฟู้ดโคตรถึงอ่ะ
ยอดเพราะว่าซีฟู้ดเขาสดอ่ะ
คือจริงๆอ่ะสมมติถ้าไม่มีซีฟู้ดอ่ะพี่เป้าให้แค่สาม
ครับแต่ซีฟู้ดเสือก
แต่พอมีซีฟู้ด
ไม่แล้วมีไม่เท่าไหร่นะคือมีแล้วเสือกดีถูกไหม
ซีฟู้ดดีด้วย
ดีมากเต็มเต็ม
ราคาดีๆอย่างนี้หาที่ไหนยาก
ยาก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 
เนาะ ยากยากยากแนะนำมาที่นี่ครับลาดพร้าวร้อยหนึ่ง
ถูกต้องครับ
ครับผมก็สเต็กเนี่ยหกร้อยซีฟู้ดเนี่ยไม่เกินสองร้อยบอกเลยว่าถ้าไม่มีโซดาดีๆเครื่องดื่มก็จะไม่อร่อยขอบคุณมากแล้วก็ฝากกด
ครับ
subscribe และแชร์ด้วยเป็นกำลังใจพี่เป้ารักน้อยๆแต่รักพี่เป้านานๆ
แล้วก็ไปติดตามโพสต์ของกินใน Facebook ด้วยอีฟสิเหมือนชื่อช่อง YouTube นี่แหละครับ
ครับแล้วเดี๋ยวมาเจอกันในคลิปหน้าครับผม
ครับ ขอบคุณครับ
อี พี นี้สวัสดีครับผม ไก่จ้า อ่า <coughs>